Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนาริตะมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง อ่า บ้านหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะ
โอ้ยสิมาแย่งช่องอย่างฉลาดช่อง PYB Finland PYB Finland Channel สุดหล่อ
เอาฉันเป็นคนเปิดคลิปฉันก็ต้องช่องฉันบอก
ช่องฉัน
ช่องฉัน
ยังนี่
นม
นุ่มแปลว่า
มิ้ว
มิวแปลว่า
นม
บักตัวแปลว่า
บักแตงโมกินปะ
โอ้ ย
กินปะ
โอ้
กินปะ
อย่าเฮ็ดเธออย่าดึงเอาไปแม่เอา เธอโอ้
ถ้ามาดันฉัน
เขากับสีบอกฉันก็บัดนี้นะ
สิมาบอกหยังล่ะ
ผมส่งหยังละบัดนี้ สิมาจับห้องหยังเขาเจ้ากับสิบอกบ่ได้มอกบ่ได้ชอบเด้อ
เธอนั่นล่ะ เธอนั่นล่ะ
กะสั่ง
อยากมนฉันมาสั่นพี่น้องจะบอกให้ฟัง
ไพ่สิบอยากบนเธออยู่หันสิบเก้าเด้อนี่วันที่สิบเธอออกรู้เที่ยวเลย
อ่อนอัวว่าสั่นกวนเขาตั้งแต่มือก่อนผมเขาบ่ให้อยู่น้ำเขาบ่ให้อยู่ไกล
ฉันจะเรียนฉันฉันฉันสิเรียนน้ำลูกแม่
อยากใกล้ อยากฟิชเฮาว่าสั่น
ฟิตหยัง
ฟิชลิง
แปลว่าหยังอีกบ่นี่
ร้องเพลงคู่กัน
เธอหมายถึงหยังเนี่ย
ฉันหมายถึงถึงว่าเธอน่ะกวนฉันเธอน่ะวนเวียนฉันอยู่นี่สองสามมื้อแล้วฉันบ่ให้เธอไก่
หนูเธอขอรู้ที่ไหน
สิบเก้า
มือเหนือที่ไหน
สิบเจ็ด
อีกสองมือ
เป็นหยัง
กับมันติขวบเก้าแล้ว
อีสองมื้อให้หยัง
กับมันติเออเป็นหนึ่งเดือนที่น้องเกิดครบอายุหนึ่งเดือน
เออแล้วไงฉันก็รู้ทำไมอ่ะ
ก็มันหนึ่งเดือนแล้วไงล่ะ
ก็แล้วไง
ก็หนึ่งเดือน
ก็หนึ่งเดือนแล้วไง
อย่าคิดว่าจะความสีเลือดเลือดเพื่อเฟกเป็นหนังเลือดบ่ให้มูไก่ทางนั้น
เอาเป็นไงล่ะ สวยๆไง สวยๆไง ก็อยู่แบบแม่ลูกอ่อนแต่แม่ลูกอ่อนแบบสวย
วันใดขาดฉันนะเธอคิดเลย
ๆทำไม
แต่ไม่ฉันไม่มีพูดฉันไม่พูดให้เธอตอบมุกฉันได้หรอกรู้สึกดีอะไรฉันไม่พูดหรอก
เธอจะมากวนฉันหลายฉันเป็นแม่ลูกอ่อนมานอนน้ำกันบ่ทันได้ดอก
เรื่องหยังสินอนบ่ได้นอนข้างกันซื้อลูกก็นอนอยู่หันพี่น้องคู่มือหนึ่งนอนอยู่พื้นเบิ่งเนี่ยคู่มือหนึ่งพี่ยาฟิแลนนอนอยู่พื้น ลูกกับแม่นอนอยู่เทิงเตียง แม่กับลูกนอนอยู่บนเตียงจ้าพ่อนาริตะนอนอยู่พื้นจ้า
เออ
ได้ปูอันนี้เอาใจพี่น้องเบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งก่อนคอยนอนคอยนอนอยู่อยู่พื้นพี่น้องทุกวันนี้นะ พี่ว่าฟิแลนนอนอยู่นี่ แต่ถึงยังไงตอนเช้าก็เอาลูกมาโยนให้เราเหมือนเดิมเลย
เอา
แต่แต่ตอนแรกคือบอกเอาลูกมานอนห้องข้างล่างก็จบแล้ว
เอานอนบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ
บ่แมนลูกมันสิกินน้องคือเก่ามันก็อยากเซอร์เก่า
ที่มื้อแรกจะเป็นการของคุณแม่ก็ได้เวลาก็ต้องตื่นไปเอาลูกตอนเช้าถูกต้องไหม
ถ้าอาจจะเข้ากลางคืนเนาะ
เอาบ่ล่ะ
บอออกมันดีกว่า พูดกลางคืน
อะไร อะไร
พูดกลางคืน
ยังไง อย่างได้บอกเลย
พูดกลางคืนเหมือนแม่ปู ปูว่ามึงอย่าให้มึงอย่าให้ร้านเกิดพูดกลางคืนเด้อมันจะคือกูอะท่าน
แล้วแล้วเราเกิดวันพุธนี่มาแรง
นั่นจ้าคือเมื่อไหร่
วันจันทร์โอ๊ยวันเดียวกันก็เจ้าของเป็นบ้าข้างนอก
เออ ข่อยนอนข่อยนอนอยู่นี่พี่น้องนาริ
นาริตาเกิดบ่ายโมง
นาริตานอนข้างบนกับคุณแม่ป้าป้านอนอยู่ข้างล่างอืม
ก็ต้องนอนข้างล่างไหมมันไปทับลูกบ่ขับไปนอนข้างบนมันก็แง่กันบ่
เธอนอนข้างล่างฉันจะนอนข้างเทิง
แง่กันก็รอเตียงเสริมให้ลูกอยู่ไม่ใช่หรอก็ต้องนอนข้างล่างก่อนโอเค
อืม มองแม่กับลูกข้างล่างเทิงพี่น้อง แม่กับลูกนอนด้านบนเตียง ส่วนพ่อมันนอนข้างล่างจ้า นี่จ้าพ่อนอนที่นี่จ้า พ่อนอนที่นี่จ้า มองมองป้าป้านอน มอง แม่กับลูกเขานอนเขานอนอยู่นี่นอนอยู่ข้างล่าง นอนโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเร ร่มพัดร่มเพไปตามกระแส ลาบติเธอ
อืม
ลาบติ
หลับแล้ว
รีบไปใส่ รีบไปใส่
เดี๋ยวให้เราไปให้ลูกก่อน
ลูกจะร้อนทุกหมดตะกี้คืออยากลูกหนาวทุกคนอยากลูกหันเลย
ลูกแล้วไง
มันแข็งแรงแล้วไง
อืม
ลูกหลับแล้วเธอ
หลับแล้วจ้า
หลับแล้ว
หลับแล้วด้วยนะแบบตึงไม่กวน
เต
หลับแล้วไง
กระเฝ้าตีละคะนะ
เฝ้ายัง เฝ้ายัง
เอากระเฝ้าอาร์ตคลิปอัพหยัง
กระบอกที่ล่ะ
ลูกสิตื่น
อืม อุ๊ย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 
เธอนี่บอกเข้าใจดีเนาะ
ฉันไม่เข้าใจอย่างละเธอสิเฮ็ดอีหยังฉัน
เธอว่าฉันอายุกี่ปี
ยี่สิบ
เออแล้วอายุยี่สิบมันเห็นหยัง
ฉันเฮ็ดหยัง เล่นดีดยาง
ยี่สิบมันเห็นหยังถามดูยี่สิบมันอะไรหยัง
เอายี่สิบก็ก็เป็นวัยที่แบบเป็นวัยรุ่น เรียนรู้ ทำไมเหรอยี่สิบเธอสิเฮ็ดหยัง เลี้ยงลูกไงเธอน่ะยี่สิบเธอเลี้ยงลูกยี่สิบคนอื่นอาจจะไม่เหมือนเธอแต่ว่ายี่สิบเธอน่ะเธอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
แล้วคนอื่นล่ะ คนอื่นล่ะ
ทำไม คนอื่นทำอะไรยี่สิบเธอฉันยี่สิบปีบ่ฉันเฮ็ดหยังมันบ่
อืม
ฉันก็เรียนหนังสือ
แต่ตอนนี้เราจะเห็นอีหยัง
เอ้าก็เรียนหนังสือ ถ้าจะเฮ็ดอีหยังฉันก็เรียนตัว
บังแต่ได้บัดนี้ ถือไม่แสได้บัดนี้
เธอนี่บ่เข้าใจอีหลีเนาะยี่สิบฉันกับยี่สิบเธอน่ะมันไม่เหมือนกัน
ทำไม
เอ้าแต่เธอเฒ่าแล้วแหม
ฉันก็เสียเปรียบได้บัดนี้
เอ้าเธอสิเสียเปรียบหยัง ยี่สิบเธอเธอเลือกเองเด้ เธอเป็นคนเลือกเองไม่มีใครเลือกให้เธอนะ
ถ้าสิมันนี้จะนอนจากฉันบ่ได้สามสี่ทุ่ม
เอาทำไม
ถ้านางมาคุยน้ำฉัน นางคุยเจราร้องเพลง
เจรจา
เจรจา
โอ้ยกูมีไอเดีย
อีหลี
สี่ห้าทุ่มก็ต้องนอนลูกนอนเราก็ต้องนอน
อ๋อ
ลูกนอนต้องฟังนอนเดี๋ยวมันจะบ่ได้นอน
อืม
ใจบ่ อืม
อีหลีพี่น้อง
understand
understand ของผมทรงไหม
นี่แหละเจ้าน้อยก็บ่ได้นอนลูกตื่นมานี่แม่ก็เป็นมีแพนด้า
เดี๋ยวว่าถั่วสามสี่ทุ่มกับว่ายังเบิ่งซีรีส์อยู่
เอา
บอกเขาว่าสินอนเบิ่งแอบเบิ่งซีรีส์อยู่
สามสี่ทุ่มกัน เปิดอันยังก่อนล่ะ
เที่ยงคืนกับซีรีส์อยู่
ไม่ละปั๊มนม ปั๊มนมพอปั๊มนมเสร็จแล้วเมื่อยพี่น้องก็มาสินอนลูกก็ตื่นก็เมื่อยตื่นกันวันนี้ คนเป็นแม่น่ะไม่เข้าใจหรอกเธอไม่ใช่แม่ไม่เข้าใจ
ฉันกัน ฉันกับตื่นแต่เช้าคือกันเธอพูดฉันกับลากย่างหอดเที่ยงคือกันแต่ละมือฉันบ่ได้ทำบ่ได้จากเธอดอก
จ้า เราเลี้ยงลูกตั้งเลี้ยงลูกกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกันนะพ่อ
กลางแว่นก็คือกัน
กลางวันมูหลายเด้มูหลายเลยสิให้เขาแบบ
อยู่ใส่หมู่บ่มีหมู่จักเทื่อมีแต่ฉันเอาไปเลี้ยง
นั่นก็ยายยาย
เออกะละหมู่น่ะนะ
อืมมู แต่ว่ากลางคืนนี่
เธอตื่นเลยจะมีคนมาเด้อโอ้ย
แบบเงียบได้จ้าแล้วก็มืดได้จ้ากลางเว้นนี่ยังว่าอันนั้นอันนี้เสียงโน่นนี่นั่นเออหมู่พวกหลายแต่ว่ากลางคืนนี่แบบเงียบเหงาได้จ้าเลี้ยงลูกนี่แบบว่า
นั่นเป็นยังไง
ฉันก็ต้องหาแนวเบิ่งหาซีรีส์เบิ่งหาละครเบิ่ง ถูกต้องบ่
ฉันกับเบิ้งคือกันแต่ฉันเลี้ยงลูกตอนเธอไปเฮ็ดงานฉันก็ไปเลี้ยงลูก
กลางคืนนี่แบบว่า มันเพลียเวลาแบบเอาลูกกลางคืนมันเพลีย
เธออยากมีน้ำนมหลายบ่ล่ะ
อืม ทำไม
มันต้องมีสูตรจาก ประจังซ้ำจัง
สูตรอีหยัง
สูตรเด็ดสูตรดัง
สูตรอีหยังดังเต็ม
น้ำนมไปภาพบ่ค่อยหลายเลยพี่น้อง เออมันมีมีมีคนส่งข่าวข้าบ้านทำไมไม่ให้ลูกอ่าดูดเต้าข้างหนึ่งแล้วก็ปั๊มข้างหนึ่งมันจะเป็นนมมันจะเยอะเข้าบางสิ
ฉันคือสิหัวบ่หลาย โอ้ยเนาะตั้งแต่อุ้มลูกกระท้องมือแหละพี่น้อง คือสิไม่เห็นอัน
แต่ว่าเขาว่าถ้าเกิดลูกดูดตอนนี้มันนมมันจะออกเองลายก็ก็ใช้เครื่อง
เต้ากระดูดมันขึ้นก็ให้ดูทั้งสองข้างดูดข้างนี้แล้วก็ดูดข้างนี้
แบรนดูดข้างเดียว
ดูดจนรับค่ะ
ดูดบนมือเป็นนาทีไหม
โอ้มาดูดบนมือบนเว้นจังไดเนาะ
เป็นยัง
เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แหม
เป็นยัง นั่นเธอไม่มีอะไรอื่นเธอไม่มีเวลาคุยกับฉันเลยทุกมือนี่
เอาเธอบ่ต้องมาบอกเลยเธอนั่นล่ะบ่มีเวลาคุยกับฉัน
เงียบกันนะบ้ายังก่อน
บ่มีเวลาคุยกับฉัน อย่ามาเว้า
อย่ามาว่า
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 อย่ามาว่าแต่ละมื้อนี่ยังกลุ่มไปใช้โทรศัพท์
ไผ่ไผ่
บ่ได้สนใจอิหยัง
มีแต่เธออะไรสดขายของไม่เคยวางฉันก็เชื่อ
โอ้แล้วสงกรานต์ของบ่ได้ได้ซุมื้อจ้า
ฉะนั้นเมื่อไรไปที่ไรในประเทศไทยนี่ขายดีท็อกนะ
กะสร้างฉันบ่ได้ได้ทุกมื้อ ทำไม เธออย่ามาหาเรื่องฉัน เป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
อุ้มอุ้มท้องเป็นเก้าเดือน แล้วก็เป็นเพศที่เสียสละเพศผู้หญิงเพศแม่
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
เป็นเพศที่เสียสละแล้วก็
โอ้ยเธอสิมาหาอันคนนั้นเลี้ยงลูกสถานีบ่มีดอก
เธอนั่นบ่
อหย่างบอกมา
มาลูกแทนฉันบ่
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วภาษาลูกนี่ฉันมาบ่ได้ซื้อ
สา ธุ ให้ขอยเกิดเป็นผู้ชายด้วยปีหน้าโอ้นอันนี้
<laughs> คือสิพาเอาไปได้ไหม โอ้ยกระบอกว่าอย่างไหนน่าจะเฮ็ดประกันไว้
เธอลูกสิตื่นก็บอกแห้งแท้
บ่ตื่นดอกกระบอกไหนจะเฮ็ดประกันไว้แหมปีหน้าจะไปเกิดผู้ชายกระบอกแค่นั้นจะได้เฮ็ดประกันไว้เพิ่นนี้มาขายหลายอยู่ประกันนั่นนะ
อืม ฉันอยากพ่อฉันอยากเจอตัวอันเฮ็ดประกันประกันนี่
เป็นหยัง
เฮ็ดประกันในเมียนี่ในเบิ่งตายก่อนเมียรถสู้มันเฮ็ดประกันนี่
แมนแวนตีแวนเออเฮ็ดหยังอีดีผู้เฮ็ดประกันหลายๆคนไปอีหลีเห็นบ่ตัวอย่างนั่นหัวจะไปนี่ก็แม่น เฮ็ดประกันให้ผู้อื่นตายนึงเขาเจ้าของบ่เฮ็ดนั่น นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเธอไหนยังไม่เห็นเธอเห็นฉันหลายๆเลยนะ
อืม
เธอเห็นฉันหลายๆเนี่ย
บอกฉันเฮ็ดให้ลูก
เธอเห็นฉันหลายๆเลย
ทำให้ลูกแบบสะสมเงินให้ลูก
เด้อ
แต่ของเธอฉันจะเฮ็ดอยู่เดี๋ยวฉันเบิ่งดวงกัน
เห็นยัง เออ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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูยาวว่าเป็นตายื่นบ่ คันหู
ใส่เบิ่ง
คันหูสั้นนี่บ่ยื่นเด้
ใส่เบิ่งดูยานบ่
เดี๋ยวเด้อ ฉันสิพยายามดึงหูฉันดีๆก่อนเนี่ย เอาพี่น้องเบิ่งดวงให้นั่นนี่หูนี่
เอาเธอจะดึงแฮดึงคือจะดึงว่าดึงวันนี้
เอาเธอเบิ่งดูเธอเบิ่งดวง
ย่ามบ่วันนี้ เรียกอีหยังนี่เอา
มันยากอยู่ถ้าฉันดึงดูดู มานี่ ทำไมเหรอ ทำไม มันดูอุ้ยผมวัยรุ่น
รอบ่ เอายี่สิบแบะ
รอบอ
สีบังคับไปห้องอายุสามสิบเป็นหยังเหรอ
เอาภาษีบังคับเธออยู่หันแต่ฉันแต่ฉันเนี่ยอายุสามสิบสองคนยังมาบังคับให้ฉันอายุยี่สิบเลย พี่ลี ถ่ายรูปไปแบบฉันกับเธอเนี่ยกับหน้าตาแบบซ้ำกันสิแม่คอมเมนต์แม่
เสียบังคับฉันยี่อันสามสิบอีหยัง
ก็เบิ่งที่ละนี่เห็นพี่น้องตัดสินที่ละนี่สามสิบสองกับยี่สิบนะฮะ
แต่มันก็ต่างกันนะไอ้บินอะ
ทำไมอ่ะ
เธออะ
ก็ต่าง
เธอบินไปฮอดซาอุแล้วฉันบินไปฮอดอุดรเอง
ทำไมล่ะ ต่างกันแล้วไง
แก่แล้วไง
แก่แล้วรักไหมล่ะ ถึงเขาจะรัก แก่กว่าเขาก็รัก
อีหยัง
ฮะ
เมื่อกี้เราอีหยัง
ถ้าเขาจะรัก
อีหยัง
ถึงเขาจะรักก็ถ้าเขาจะรักแก่กว่าเขาก็รัก
ถ้าเขาจะเด็กแก่ก็เขาเด็กโอ้ย โมเมน ถ้าเขาจะรักเด็กกว่าเขาก็รัก
เธอนี่บ่รู้เรื่องรู้ราวอีหยังเนาะ
อีหยัง
อืมเธอก็อายุยี่สิบเธอก็เข้าใจอยู่ดอกว่าความต้องการของเธอมันก็
เรื่องหยังเป็นบ้าเป็นบอว่าคือทุเรียนเศร้า
ยังแบบ เอาก็บอกพี่น้องฟังไง แต่เธอสิคุกคามฉัน
เธอจะหนาว
ฉันบ่หนาวแอร์ตาย
เธอจะหนาว
แอร์ตายฉันบ่หนาว
เธอจะหนาวฉันจะไปฉันอยู่ของนุ่น
ไปโลดบรรยากาศนอนอยู่หั่น
บอของของเคียนอน
เหรอไปโลด
ของส่วนตัวฉัน
ไปโลด ที่เจ้าของหนุ่มทับลมทับดังเธอตาย
ฉันไม่ได้สักดังปลอมด้วยฉันดังจริงขอลอง
โอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าสิไปเสริมดังว่าซั่นมันก็สิรอแห้ง สิไปจัดฟันแล้วก็ดังเธอดังเธอมันเป็นแปลกๆเด้อเธอ
มันเบี้ยวเนาะ
เออมันคือเป็นจั่งซี้มัน
อันเบี้ยวอีกไม่เบี้ยวทางนี้
บ่แม่นเดี๋ยวนะ มันก็เป็นสั้น
มันเบี้ยวอีหลี
ใส่
จะไปดังมันแบบดังมันเบี้ยวเมีย
ใส่หน่อย ใส่หน่อยเท่านั้นเมียกันข้างนี้สิมึง
เห็นปะมันงอกขึ้นได้อีหลี
เอาจะฟังจะฟังเออมันก็เป็นสั้น
งอเลยงอได้เลย งอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันต้องงอขึ้นต้องยืนคู่มือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะขึ้นมา
มันคือดังงอกสั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มันงอกอีหลี
อืม อืมมันดังงอกโหลดอีหลี
แผล ก็ธรรมดาของดัง
อืม นั่นมันดังงอกโหลด มันลั่นกัด
ซ้ำนี่ล่ะ นั่นเป็นร่างของคุณกับพี่น้อง
ไปโหลด
เพราะว่า มันสิรบกวนการนอนของเพิ่น
โอ้ รบกวนการนอนของไผของเธอแม่นบ่
ของลูก
บ่เกี่ยว ของเธอล่ะไปโหลด
เอาเมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันเขียนได้หนู
เครียดหยัง
เมื่อกี้ฉันต้องเขียนได้หนูฉันจะไม่เขียนอะไรฉันบ่ได้ได้หนู
เธอบ่มีสิทธิ์มาเครียดให้ฉัน
มือนี่ก็เครียดพี่น้องเออเสียนยากขึ้นสละนาย
เครียดหยังล่ะ
อารมณ์ของมันมันก็เปลี่ยนแปลงธรรมดาพี่น้องเนาะก็แบบเออ
อย่ามาสะล่วน
แต่ตามตามตามเวลา
อย่ามาสะล่วนกับแม่
ตามการเวลาแหละพี่น้องเอ
อย่ามาสะล่วนกับแม่
้ย ก็แบบเออแบบเสียนยากขึ้นเขาก็เออเอาเอาเพิ่นก็ตามนี้เนาะแต่เขาก็ต้องเข้าใจอืม
อารมณ์ฮอร์โมนของคุณแม่
อืม
โอ้ยก็ต้องรับให้ทันเป็นคุณพ่อเป็นคุณพ่อดีเด่นไม่ใช่เหรอ
เจ้
ก็ต้องรับ
กสิดีอยู่
ก็ต้องรับให้ทันทุกสถานการณ์
กสิดีทุกอย่างกสิ กสิคือปั่นแล้วอันตั้งอยู่วัดแต่เดียวกูรู้อยู่แข็งๆอยู่แล้วเห็นป่ะนั่น
เนี่ย
เออเนี่ยตั้งอยู่วัดนั่นแข็งๆนั่น
เศร้าเบาไม่ว่าเบา
เธอหาดีกว่าฉันหนีไม่มีอีกแล้วแพรวๆไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องแบบ
เธอก็หาดีกว่าฉันนี่ว่ามีอีกแล้ว
perfect เรื่องเงินแต่ว่าเรื่องความแบบ เธอหาไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ดีหลีโอ้ย
เออ
ยากที่สุดเลย
อ๋อยนะ
รักที่สุดเลยดีหลี
ปลอม
ไม่ปลอม
ปลอมพี่น้องทำนี่แหละโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จริงๆอุ้ยรักจังเลยอ่ะ
เริ่มปลอมแล้วฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้มากเลย
อุ้ยรักมากมาจุ๊บหน่อยแล้ว ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหูหน่อย
ทำไม
แค่ขี้หูบ้างไหมนี่ เป่าหูกัน
เอ๊ะ เธอหนูจะตื่น
ทำไมขนคิงลุก ทำไมเธอขนคิงลุกอ่ะหึ ดูสิขนคิงเธอลุก
เชื่อโลกอย่างน่าเชื่อนะเขา
เชื่อเหลือของเธอเลย
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้
เธอก็ใส่เสื้อฉันนี่
เชื่อฉัน
พี่น้องก็เห็นว่าฉันใส่ถ่ายรูปมาโหลด
ไปเบิ้งอยู่เกาหลีฉันใส่แล้วตัวนี้
เสื้อฉันโหลด
สาบาน ก็ตายถิ่นซื้อ
สาบาน <laughs> สาบานว่าเป็นเสื้อฉัน
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
Zombie Apocalypse.